อาดพี่น้องนก โอ้โห นกนกนก ดูนกดูปูพี่น้อง นกกระไรพี่น้องเอ้ย ทั้งนกทั้งปูทั้งปลาล่ะครับพี่น้องเต็มเลย ปูน เป็นฝูงเลยครับพี่น้องปู เบิ่งไหลกันนะ ขาวๆพุ่นบ่แม่นหยังนี่ครับพี่น้องปู แตกวนๆเลยพุ่นพี่น้องปะ เบิ่งได้มีปลาหลายนกก็หลายแล้วพี่น้องพุ่น เห็นบ่ครับเต็มเลยพุ่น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  ปาดคักมากแน่แท้พี่น้องนก บรรยากาศดียามเช้าพูน บินเต็มเลยครับพี่น้อง พูนแล้วครับเต็มในป่าพุ่นครับ นกมาหากินปลา อุ้ย ตกใจปลาพี่น้อง ปาด มันนี่เป็นแหล่งอาหาร ของนกเลยครับปลาแถวนี้ นี่ปลาตีนเยอะว่าซั่นพี่น้อง ทั้งปลาตีนทั้งปูล่ะครับ มื้อนี้บ่เห็น โอ้ปูก็หลายปลาก็หลายพี่น้อง น้องเบิ่งบรรยากาศในป่าเนี่ยครับ มีแต่นกเลย โอ้โอ้ โอ้ ปลาชายเลนนี่พี่น้องป๊าด ปูปลาหลายครับพี่น้อง โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วครับ สวัสดีครับผม